รรณบุรีหน่อยจ้า ขอเสียงคนรักต้นข้าวหน่อยค่ะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้สอนสุโพด้วยค่ะ สอนสุพรรณโชว์นะคะ
จ้าจ้าลูก สอนสุพรรณโชว์จ้า
แล้วลิ้นพันนิดหน่อย
อาจารย์ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณตามนี้เลยจ้ะถ้าเกิดหนูอ่านออกนะลูกนะเพราะไอ้ปากเขียนยุ่งมาก
ค่ะ สคริปต์นะคะ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวหนูลงไปหาพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะคะตรงกลางนี้ควักกระเป๋าไว้ด้วยนะคะ ไม่เตรียมมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวนะ ควักกระเป๋าทำอะไรลูกบอกเขาไปแบบให้ชัดเจนเลย
ค่ะ ให้รางวัลเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ
ดูสิอ้อนขนาดนี้
ไว้ซื้อขนมไปโรงเรียนเล็กๆน้อยๆค่ะ
ครับผมคือลูกอม 5 บาท
<laughs> ค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะ เดี๋ยวหนูเดินไปหาค่ะ ฉันนั่งโศกสัน ที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถเล่นสุดตา พูดร้องดังมามันบาดใจ พาเธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม่ก้อง มา บ่งบอกเวลารถเร็วคันนั้น เหมือนเป็นความหมายให้หม่นหมองเธอน้ำตานองร้องส่งฉัน คงไม่นานวัน แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเส้น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอ สุดบูชา หยดหนึ่งน้ำตา บนหลังภาพเธอ ฉันนั่งก้มหน้าที่ม้าหิน นอ่อน ภาพเธอยังลอยลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรักฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ คิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันนั่งอยู่ตรงหน้าที่ม้าหิน อ่อน ภาพเธอยังลอยลวงตาเสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรักฉันนั่งรันทดคิดถึงเธอ ยังคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ